Yeah. My come on, never sleep on me. Eyes on my chain, 숙여 너의 고개를. What you looking at, fool? 너의 눈 흐리멍텅했고. Find your comfort from another, yeah. I go low like undercover, yeah. Wanna know my name? 죽지 않은 이름 위에 부어버려 기름.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จิตมาและ AutovisionMag.com ครับที่สำคัญวันนี้ผมอยู่กับ A200 หรือว่า A-Class โฉมใหม่เป็นการปรับปรุงหน้าตาให้มีความสดใสดูเท่ดู smart มากขึ้นนะในโฉมนี้ เดี๋ยวเราจะพามาชมว่าเขามีอะไรที่เปลี่ยนไป ในโฉมนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉมที่เป็น gen ที่ 4 ของเขาแล้วในการปรับปรุงมาแต่ละรุ่นของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่า A-Class มีความโดดเด่นในเฉพาะตัวของเขามาโดยตลอดและในโฉมนี้ก็เช่นกัน ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 2,320,000 บาท น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราจะพามาชมว่าเขามีอะไรที่เปลี่ยนไปทั้งภายนอกและภายใน แต่ที่แน่ๆ หน้าตาเห็นแล้วใช่ไหมครับ เขาดูดีขึ้น เขาดูสปอร์ตขึ้น เดี๋ยวพาชมใกล้ๆ ตามมา เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของเขาในโฉมนี้มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไป ดูอย่างชุดกระจังหน้าของเขาเนี่ยมันอาจจะดูธรรมดาไปเปล่า แต่เริ่มจากฝากระโปรง ดูฝากระโปรงของเขานี่เป็นแบบ power dome นะ ถูกพัฒนาขึ้นมาจากสปอร์ตรุ่นพี่รุ่นเก่าของเขาครับเขาบอกนี่เป็นการที่รำลึกถึงความสปอร์ตของรถรุ่นนั้น ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยมี แล้วขยับมาด้านล่างนี่ดูชุด grille หน้าของเขาก็เป็นแบบใหม่ เป็นสไตล์ Mercedes ที่แบบใหม่ เส้นสายตรงนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะตรงนี้เขาเลือกใช้โทนสีเทาครับนี่ฮะไม่ใช่โครเมียมไม่ใช่ gloss black แล้วนี่ตรงนี้เป็นสีเทาทั้งหมด ขยับมาด้านล่างเส้นนี้ก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน ตรงนี้จะมีเส้นเชื่อม ระหว่างชุดบนกับชุดล่างนี่จะมีเชื่อมตรงนี้ทำให้ดูมิติอ่ะมันแคบ พอขยับมาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ แบบสีดำคาดยาวแบบนี้เลยนะ มันทำให้มิติตัวรถของเขาเนี่ยมันดูกว้างขึ้นดูใหญ่ขึ้นทั้งที่ มิติเท่าเดิมไม่ได้เพิ่ม dimension อะไรขึ้นมาเลยฮะขยับมาด้านข้างเราจะเห็น grille ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็น gloss black เส้นนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาแค่ความเท่ไม่ได้แค่ความสวยงามที่เขาใส่เข้ามานะ แต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่ามันคือช่องดักลม หลักอากาศพลศาสตร์ ภาษาอังกฤษเขาก็อย่างที่บอก aerodynamic ของเขามันทำให้ดูดีขึ้น นี่ฮะลมวิ่งเข้าช่องนี้ทะลุเข้าซุ้มล้อด้านใน ทุกอย่างมันก็จะดูดีขึ้น ลดแรงเสียดทานลงไปทำให้รถเนี่ย มันแรงมากขึ้น นี่มันทำให้เกิดประโยชน์ตรงนี้ครับ สิ่งที่เขาให้เข้ามา ถ้าดูด้านหน้าเราจะเห็นเลยว่ารถรุ่นนี้ของเขาเนี่ย A200 ในโฉมนี้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นมันดู ไม่ใช่แค่หรูหราไม่ใช่แค่ เป็นรถที่เป็นคลาสพรีเมียมธรรมดาแต่ว่ามันดูสปอร์ตเข้มจริงๆขยับมาด้านข้างเราจะเห็น ล้อที่เปลี่ยนไป รุ่นนี้เป็นล้อสีดำ นี่ฮะขอบ18ให้มาเป็นล้อสีดำนะ เห็นไหมครับตัดขอบด้วย สีเงินนี่ มันทำให้ล้อนี่ยิ่งดูมีมิติมากขึ้นและดูสปอร์ตมากขึ้นและที่สำคัญในรุ่นนี้ เห็นไหมฮะคาลิเปอร์ของเขาเป็นแบบ4 pot เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ทุกการเบรกไม่ว่าแรงขนาดไหนก็เอาอยู่ขยับมาด้านข้างเส้นสายของเขาจะเน้นเส้นตรงตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงท้าย ดูตัดขอบด้วยโครเมียม เสา B ของเขานี่จะเป็น gloss black มันทำให้รถดู มีดูเป็นแบบผืนเดียวไปหมดดูกว้างขึ้นนี่ฮะด้านล่างก็จะมี ชายล่างมาให้ฮะสปอยเลอร์ด้านล่างมีมาให้ด้วยนะเขาเรียกว่าเสริมกันนิดๆหลังคาก็เป็น pan-roof ด้านหลังเป็นหลังคากระจกมาให้ละไม่มีกั๊กให้มาเลยแบบเต็มๆนี่ฮะด้านท้ายชุดไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม ตรงนี้จะเป็นสีขุ่นมากขึ้นครับ แล้วเวลาเปิดเนี่ยมันจะดูชัดเจนมากขึ้นมากกว่าเดิมครับ นี่ ก็เนี่ยฮะโดยรวมของเขาท่อก็เป็นปลายท่อคู่แบบสแตนเลสข้างล่างมีแอบเท่มาอีกนิดนึงนี่ diffuser ให้มาด้วย A200 AMG Dynamic นี่มันต้องอย่างนี้ปรับมาคราวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันดูเท่จริงๆและดูสปอร์ตมากขึ้นเดี๋ยวขยับไปดูภายในกันหน่อยไหมว่าเขามีอะไรที่เพิ่มเข้ามา ไป ภายในห้องโดยสารของเขาก็มี ความหรูหราที่ให้มาตามสไตล์ของ Mercedes แน่นอนที่สุดพวงมาลัยที่เปลี่ยนไปจากเดิม เห็นไหมฮะถ้าคลาสเนี้ยถ้าพวงมาลัยแบบนี้ถ้าจำกันได้เนี่ยเขาจะอยู่ในพวก S Class พวก E Class C Class ของเขารุ่นใหม่ๆจะเป็นพวงมาลัยลักษณะนี้หมดเลยฮะนี่ฮะคือก้านเป็น2ชั้นมี paddle shift มาให้ด้านหลังนี่ฮะแล้วก็เป็นหนัง อาร์ติโก้ตัดก็ได้สีแดงนี่ครับ เบาะนั่ง ต้องบอกว่าดูสปอร์ตมากๆนะหลังเขานี่อกกระชับจริงๆลำตัวเลยอกกระชับมากเป็นหนังนี่อาร์ติโก้ฮะแล้วก็นี่เป็น ตัดกับด้ายสีแดงตรงกลางเป็นคล้ายๆกับมาหยีแหละนี่ เห็นไหมฮะ ดูดีอันนี้นั่งแล้วดูดีรู้สึกกระชับเลยนี่คอนโซลเขาจะเป็นนี่ฮะเป็นหนังเหมือนกันเป็น soft touch แต่ตรงนี้ก็จะเป็นหนังตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนี่ฮะหน้าจอนี่โอ้โหใหญ่มากเป็นแบบ full digital นะ 10.25 นิ้วโอ้โหไม่ธรรมดายาวๆเลยดู ไม่มีเป็นแบบอนาล็อกแล้วนี่คือรถยุคใหม่ของเขา gen ใหม่ของเขามันต้องสไตล์นี้เท่านั้นนี่ฮะแถบตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นี่ให้มา แต่ผมว่าดีไซน์ภายในเขาดูดีนะ ดูสปอร์ตดูมันดูลงตัวไปหมดเลยในโฉมนี้ผมว่านี่กระจกก็เป็นแบบตัดขอบนี่ฮะหลังคา ดูครับ ใหญ่มาก พาโนรูฟ ครึ่งหนึ่งก็ยังเป็น เนี่ยฮะ เป็นพาโนรูฟฮะครึ่งหนึ่งเขาเป็นอะไรวะ ครึ่ง นี่ฮะพาโนรูฟหลังคาแบบพาโนรูฟตรงข้างหน้านี้ก็ยังเปิดได้นะข้างหน้าเปิดได้แต่ข้างหลังเปิดไม่ได้แต่ว่าเป็นกระจกเหมือนกันมียาวๆเลยข้างหลัง นี่ฮะ มีระบบช่วยฉุกเฉินกดโทรออกได้เหมือนกันนี่ครับ นี่ ถ้าขยับมาดู คอนโซลกลางซะหน่อยเขามีอะไรมาให้นี่ฮะก็จะมีกล้องมีมาให้แล้วนะไม่ต้องมารอนี่ให้มาเลยกล้อง <laughs> ติดมาให้เลยตรงนี้ก็เป็น dynamic เลือก เราจะใช้ การขับเคลื่อนแบบไหน นี่เขาจะมีเลือกตรงนี้ฮะ dynamic เปลี่ยนโหมดการขับขี่ต่างๆครับนี่เกียร์ เป็นแบบก้านนี่ครับ สุดยอดเบาะปรับไฟฟ้า ทั้งคู่ ด้านนี้ก็ปรับด้านนี้ก็ปรับแล้วมี Memory Seat มาให้3ระดับ ทั้งคู่เลยนะนี่ฮะ ตั้งได้ไม่ต้องกังวลใครจะขึ้นมาลงไปตั้งเอาไว้ได้หมดเลยทั้ง3ระดับปรับได้หมดครับอันนี้ถือว่าโอเคมากนี่แล้วก็มี Apple CarPlay มาให้พอร์ต USB ก็เป็นแบบ Type C หมดแล้วนี่ตรงนี้ก็เป็น Type C ตรงนี้เป็น Wireless Charger นะ นี่ตรงข้างในนี่มีอีก2จุด ด้านหลังก็มีอีกแล้วก็ที่สำคัญ มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วด้วย ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเฮ้ยเมืองร้อนแล้วจะทำให้เราร้อนนั่งแล้วอึดอัดไม่แล้วโฉมนี้เขาโอเคเลยเดี๋ยวลองไปนั่งหลังดูหน่อยว่าเขาโอเคไหม ขยับมานั่งเบาะหลังแล้วเนี่ยเป็นยังไงโอ้โหมันโอเคอยู่แล้วฮะเบาะหลัง ดูเมื่อกี้นะ ผมเป็นคนขับมาด้วยเดินทางกับเขามาด้วยดูเหมือนจะอึดอัดแต่ไม่อึดอัดนะ อันนี้นั่งแล้วโอเคนะ อันนี้คือตำแหน่งเบาะที่ผมขับมาเลยนะปรับมา โอเคอยู่ นี่ใช้ได้นะแล้วเขาเลือกใช้เป็นโทนสีดำแทนที่มันจะดูอึดอัดแต่ไม่ดูอึดอัดนะใช้โทนสีดำก็จริงเนี่ย ห้องโดยสารนี่ใช้โทนสีดำ ไฟห้องโดยสาร ถ้าบอกว่าสว่างทั่วไหมสว่างทั่วแน่นอนเนี่ยฮะเพราะเขามีตรงนี้มาให้เป็นไฟอ่านหนังสือมาให้ด้านนี้ด้วยแล้วก็ด้านหน้าอีก2นี่ฮะมีมาให้หมดเลยครบหมด ambient light ความเท่ความสปอร์ตของเขาในโฉมนี้หลักๆก็คือที่เปลี่ยนไปอย่างพวงมาลัยเปลี่ยนไป แล้วก็มีชุด ADAS มาให้ ด้านหน้าคือกล้องทำงานร่วมกัน ระบบความปลอดภัยให้มาเรียกว่าครบเลยฮะใน กล้อง ADAS เขาให้มา ถือว่าเป็น อุปกรณ์ความปลอดภัยที่ Mercedes ไม่หวงเลย เพราะเขามาอยู่ใน รุ่นธรรมดาก็มีแล้วอะรุ่นเริ่มต้นของเขาก็สามารถใช้ตัวนี้แล้วอะเขามีมาให้ ซึ่งเขาบอกว่าในแถบยุโรปเขาก็ใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยเหมือนกันครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดดีนะ ข้อดีของเขาครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะมีอะไรนี่ครับ พอร์ต USB Type C มาให้อีกหนึ่งจุด โอ้โห มีที่วางแก้วมาให้ด้วย จะเอาอะไรอีกล่ะ นี่ให้มาขนาดนี้เอาอะไรอีก ดู เป็นไง โอ้โห สุดยอด แล้วรุ่นนี้ระบบสั่งการของเขาเนี่ย ระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ย มันเป็น MBUX 7 แล้วนะ ก็คือเป็น เจนใหม่ล่าสุดรองรับได้ 27 ภาษา Hello Mercedes-Benz ได้เลย แต่นี้ก็ลองดู ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
Can I help?
<laughs> เห็นไหมแค่พูดแค่นี้ Hello Mercedes-Benz
I can help you operate different functions easily and intuitively. You can see some examples here.
เป็นไง
Give it a try.
โอ้โห
If you don't know how to do more,
เพียบเลย
say,
เขาถามมาซะเยอะแยะเลย นี่ขนาดแค่พูดเฉยๆนะ พูดเล่นๆเขา
I'm sorry, can't.
เร็วมากเห็นไหมฮะ ดูครับ ถือว่า
But I can't help you with it right now.
thank you เนี่ย โอ้โห เป็นไง เร็วมากๆ ระบบปฏิบัติการเขาถือว่าโอเคเลยฮะในโฉมนี้ ถ้าเกิดว่าถามว่าเครื่องยนต์ของเขาบล็อกนี้ยังเป็นบล็อกเดิมนะ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร แต่ว่าเขามีระบบ เขาเรียกว่าการหยุดลูกสูบ หยุดการทำงานของลูกสูบ จาก 4 สูบให้เหลือ 2 สูบอะไรอย่างเงี้ยเขามีมาให้ด้วยในโฉมนี้ กรณีที่เรา ขับไปแล้วยกคันเร่ง ปื๊ด แบบฉุกเฉินเงี้ย เดี๋ยวเราจากนี้ไป ทดลองขับกันหน่อย แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าการตอบสนองเขาเป็นยังไงช่วงลงช่วงล่างเขา เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ทำงานได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวไป เรามาสรุปให้ฟัง โอ้โห พอได้ลองขับเนี่ยนะ สิ่งที่ผมสัมผัสได้นะตอนนี้นะคืออัตราเร่งมันจี๊ดจ๊าดจริงๆ เครื่องยนต์บล็อกนี้มัน 1.3 ก็จริงนะ แต่ว่าต้องบอกว่าเขาให้มาพร้อมกับอะไร turbocharger มีเทอร์โบมาให้ไม่พอนะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเขามาจับคู่กับเกียร์ 7 speed แล้วแถมทำงานคู่กับ Dual Clutch คือคลัตช์คู่ของเขา โอ้โห เปลี่ยนเกียร์รวดเร็ว ทำงานรวดเร็ว แม่นยำมั่นคงมากขึ้น นี่กดปั๊บมาเลย ดู โอ้โห ขึ้นทันที 165 แรงม้ากับ 250 นิวตันเมตร เหลือ อันนี้บอกได้เลย0ถึง100 เคมาจากโรงงานเขาบอกว่า 8.0 วิ เท่านี้ยังจะเอาอะไรอีกล่ะ ขับได้ขนาดนี้ โอ้โห ดูดิ พวงมาลัยคมมาก การเข้าโค้งดูดิ โอ้โห คือด้วยสรีระของตัวรถเนี่ย body ของตัวรถเนี่ยเขาเล็กอยู่แล้วกระทัดรัดอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาได้ความแรงขนาดนี้ได้ช่วงล่างดีๆ มันยิ่งคมขึ้นไปใหญ่ ทุกครั้งที่กดคันเร่งนี้ต้องบอกว่าเพลินจริงๆ ขับมันมากสนุกมากอัตราประหยัดนี่ 16 กว่าโลลิตรนี่ถือว่าโอเคนะเนี่ยและการทำงานของเขาเนี่ยในรอบเครื่องยนต์ต่ำๆเนี่ยมันได้ระบบที่ผมบอกว่าคือตัดกำลังของลูกสูบ2สูบออกไป แต่เขาจะทำงานในช่วงที่รอบต่ำนะ มันยิ่งทำให้อัตราประหยัดเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนี่ฮะโอ้โห แถมมี paddle shift มาให้ด้วย ซ้ายขวาฝั่งนี้ลบฝั่งนี้บวก 7 speed เหลือๆ โอ้โหกำลังเหลือจริง มุมมองทัศนวิสัยดูเหมือนจะแคบจะเล็กแต่ว่าผมว่าโอเคเลยอ่ะ แหมยิ่งได้หน้าจอแบบนี้มาด้วยนะ 10.25 นิ้วนี่ ใหญ่มาก ภายในห้องโดยสารมันดูทันสมัยจริงๆในโฉมนี้ คือถ้าเกิดไม่คิดอะไรเลยนะ อ่ะทำเป็นเล่นๆเผลอๆลืมๆเนี่ย ในคลาสที่เขาสูงกว่านี้ของ Mercedes ก็ใกล้เคียงกันเลยนะ แบบนี้เลยเหมือนกันนี่พวงมาลัยลักษณะเดียวกันเลย ยิ่งตัวเนี้ยเขาให้พวงมาลัยแบบนี้มาด้วยนี่ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหมันโอเคมาก ความพรีเมียมความหรูหรานี่ต้องยกให้เขาจริงๆอันนี้ ชื่นชม ยอด 2 ล้านกว่านะสนใจปะล่ะ ADAS ที่ให้มา ADAS ของเขากล้องคู่ด้านหน้าทำงานเต็มระบบไม่มีกักเขาบอกไม่กักแล้วหมดยุคที่จะมากักของไม่มีให้มาเลยเต็มๆนี่ดูออกตัวดิ โอ้โห สุดยอด แต่ถ้าคุณขับแล้วบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่เพียงพอสำหรับผมต้องจัดกว่านี้ เขามี dynamic มาให้เลือกดิ Eco Comfort Sport หรือว่าจะเป็นแบบ Individual แล้วแต่คุณจะเลือกไหนลองสปอร์ตดิ โอ้โหพอเปลี่ยนมาโหมดสปอร์ต แหม รู้สึกได้เลยรอบเครื่องยนต์อัตราทดเกียร์มันถูกปรับให้มันสูงขึ้นตามสไตล์ แต่ช่วงล่าง ยังไม่ได้ปรับนะในรุ่นนี้ แต่พอมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนี่ โอ้โห จะได้ยินเสียงที่ รอบเครื่องยนต์มันจะค้างอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะเร่งออกตัวไปในทันทีครับ แน่นอนพอเปลี่ยนมาเป็นอีกโหมดหนึ่ง Individual ก็แล้วแต่ที่เราจะปรับ ช่วงล่างเป็นอย่างไรพวงมาลัยเป็นอย่างไร แต่อันนี้เขาปรับไว้เป็น comfort ทั้งหมดนะ อันนี้ comfort ก็จะนุ่มๆ อัตราทดเกียร์ก็จะดูแบบยาวๆห่างๆกดแล้วไม่ค่อยมา เพราะเขาเน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก เน้นอัตราการประหยัดเป็นหลักเนี่ย เลือกเอาครับการขับขี่ของ ท่านผู้ชมจะเอาแบบไหนอยู่ที่ท่านเลือกเลย แล้ว ไอตัวนี้นะเขายังมี MBUX 7 ที่ให้มาเป็นระบบปฏิบัติการ ชุดคำสั่งมัลติมีเดียรอบคันของเขาเนี่ย มันทำอะไรที่มันฉลาดมากขึ้นนะ ภาษาเขาจดจำได้ตั้ง 27 ภาษา ฮัลโหล Mercedes
How may I Help you.
นั่น นี่แค่พูดแบบสำเนียงไม่ต้องเป๊ะมากนะ ขึ้นมาเลย โอ้โห เดี๋ยวเรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยผมว่าน่าใช้งานได้มากกว่านี้นะ ใช้งานได้ง่ายกว่านี้นะ ผมลองโค้งนี้นะ นิดนึง
You have not subscribed to this service. To use it, you first have to activate the service of the Mercedes-Benz.
เป็นไง เป็น ไง Thank you.
You're welcome.
ช่วงล่างดีจริงๆ คมมาก ดูเหมือนจะย้วยแต่ไม่ย้วยนะ แต่ก็อย่างว่าด้วยความที่เขาเป็นรถเล็กไง มันยิ่งทำให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้น เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังตอนท้ายดีกว่า กดกันมายาวๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอเค เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังมันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมสิ่งที่คุณจะได้ไป แต่ถ้าถามผมณตอนนี้ที่ผมลองขับ มันๆเลยล่ะ สนุกเลยล่ะ กดแล้วขึ้น กดแล้วขึ้น แหมมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ รถวัยรุ่น แน่นอนที่สุดในการทดสอบครั้งนี้ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าถามว่ารถรุ่นนี้มีอะไรดี ผมบอกได้เลยเรื่องดีไซน์อย่างเดียวนี่ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วลงตัวมากๆ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเขามีการปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้เกิดความสปอร์ต มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นอกจากความ luxury ของเขาที่มีอยู่แล้วเนี่ยเมื่อถูกเติมเต็มด้วยความสปอร์ตผมว่ามันเพียงพอและมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย 1.3 มีเทอร์โบพ่วง แถม มาพร้อมกับระบบหยุดลูกสูบ 2 สูบในการทำงาน อัตราการประหยัดดีแน่นอน อัตราเร่งดีไหม ผมว่ามันเหลือมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณกดคันเร่งลงไปกับรถคันนี้ มันเกินบรรยายจริงๆ ราคาค่าตัวของเขา 2,320,000 บาท โอเคไหม อันนี้คุณลองตัดสินใจดู แต่ถ้าถามผมว่าเขาเปลี่ยนไปครั้งนี้ มันลงตัวไหม มันสมบูรณ์แบบไหม ผมบอกได้เลยว่า ใช่สำหรับผมขับแล้ว โอเค คุณล่ะ รู้สึกยังไง ต้องไปลอง ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง เราถึงจะตัดสินใจได้อีกที แต่ถ้าเกิดว่าตลอดการทดสอบครั้งนี้ ผมฟันธงได้เลย เนี่ยคือรถที่มาเติมเต็มความรู้สึกของอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ขยับขึ้นไปคลาสกลางๆของเขาหรือว่าคลาสไซส์ใหญ่ของเขาไปเลย มาแค่รุ่นนี้ก็โอเคแล้วฮะทริปนี้จบแล้วการทดสอบที่เหลืออยู่ที่คุณตัดสินใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วย รวมถึงกดกระดิ่งด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ทริปหน้า ไปครับ